สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องชุมชนคนเลี้ยงวัว Channel กับอาร์มวรรณกรเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้เราจะพามาชมบรรยากาศการเลี้ยงวัวบนหัวสวนคอกใหญ่นะครับ ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้านะที่เลี้ยงก็หาค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่าไปที่ไหนเขาก็ทำแต่นากันนะครับ พื้นที่ทั้งหมดจะมีประมาณ4 ไร่นะครับ ล้อมรอบด้วยลวดหนามทั้งหมดนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแปลงข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดไข่เม็ดนะครับ เราเลี้ยงวัวช่วงนี้ วัวเห็นอะไรมันก็จะกินหมดนะครับ เราใช้ลวดนะครับ ผูกกับถุงพลาสติกนะเป็นแนวทางเป็นทางนะครับ เพื่อจะไม่ให้วัวยื่นคอไปนะครับ แหล่งอาหารที่วัวกินบริเวณนี้ก็จะเป็นที่พวกหญ้าขนนะครับหญ้าหนาม หญ้าตีนตุ๊กแก บริเวณบางส่วนของพื้นที่ก็จะเป็นป่า พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านผ่าน ไปไร่ไปนาก็จะแวะถามว่าทำไมวัว อยู่ดีจัง เทคนิคง่ายๆนะครับเวลาเราเลี้ยงวัวเราก็จะยืนอยู่ด้านหน้ามันนะครับ เพื่อไม่ให้มันเดินหน้าไปเรื่อยนะครับ เวลาเราเดินเราค่อยๆขยับถอยหลังออกไปนะครับ เราก็จะต้อนวัวขึ้นขึ้นลงลงนะครับ จนทั่วบริเวณสวนนี้นะครับ ช่วงนี้นกกระยางก็เริ่มมาแล้วแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ พวกนกกระยางก็จะมาคอยกินพวกเห็บเหลือบแมงวันที่เกาะตามตัวตามขาวัวนะครับ เป็นระบบนิเวศที่ช่วยกำจัดกันเองนะครับ อย่างคือพวกเหลือบพวกแมงวัน ก็จะเป็นสาเหตุของการเกิดโรค lumpy skin ด้วยนะครับ บริเวณข้างหน้าจะเป็นป่านะครับ บริเวณนี้จะเป็นที่ร้างนะครับ ไม่ได้ทำประโยชน์อะไร ปล่อยร้างมาหลายปีแล้วนะครับ วัวบางส่วนก็หากินตามซอกตามซอยนะครับ บริเวณนี้จะเป็นพวกหญ้าใบสร้อยนะครับ วัวจะชอบกินมากแต่เราไปดูตามไปดูเลยนะครับ ลักษณะของ ใบหญ้าก็จะเป็นใบเล็กๆนะครับฝอยๆนะครับ ต้นจะเป็นพุ่มๆ อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้า หญ้าก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ที่เลี้ยง หาค่อนข้างลำบากนะครับ เลี้ยงวัวก็ลำบากหน้าฝนนะครับเหมือนกับคนขายของ ฝนตกก็ทำอะไรลำบากนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับ ฝนเริ่ม ปล่อยๆลงเม็ดนะครับ แดดก็ออกนะครับ หลายๆคนชอบถามว่าเอาเลี้ยงวัว อยู่ไกลลวดช็อตไฟฟ้าทำไมต้องเดินดูด้วยนะครับ เพราะวัวบางตัวก็ซนนะครับ บางตัวกระโดดข้ามนะครับ เวลามันข้ามไปกินของก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับ เราก็ต้องเดินวนไปวนมานะครับ เดินบ้างหยุดบ้างนะครับ อย่างคือถ้าลวดขาดลวดอะไรเราก็ได้ดูหรือต่อได้ทันนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ พ่อแม่พี่น้องถามมาในคอมเมนต์นะว่าช่วงนี้ทำไมวัวโซนะครับ วัวที่คอกนะส่วนมากจะมีลูกนะออกลูกตั้งแต่ต้นปีนะครับ ลูกยังกินนมนะครับ อย่างคือกลางคืนฝนตกนะครับ วัวก็เดินนะครับ เพราะว่าที่คอกจะไม่ได้ขังวัวไว้นะครับ กลางคืน จะปล่อยในพื้นที่10 กว่าไร่นะครับ ในลวดหนามนะครับ ปล่อยให้นอนตามอิสระนะครับ ส่วนมากวัวให้ลูกกินนมมันจะผอมนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ฝนก็ไปปล่อย วัวก็จะเดินวนไปวนมานะ ในพื้นที่นะ เราก็จะเดิน ตามดูนะครับ ห่างๆ ดูบรรยากาศ ฝนละลืมครึ้มฟ้าครึ้มฝน แดดก็ออกอ่อนๆนะครับ อย่างเวลาเราเดินนะเราก็ไม่ได้เดินตัวเปล่านะเราจะถือไม้เรียวไปด้วยนะครับ ไม้ประจำตำแหน่งนะครับ เวลาเราเดินผ่านพวกวัวเล็กวัวอะไรนะก็จะเอาไม้ถูมันนะครับ เวลาเราหยอกเวลาอะไรมันจะได้เชื่องๆนะครับ ดูอย่างเวลาเราเดินผ่านมันนะเราก็จะถูอย่างนี้นะครับ อย่างวัวตัวไหนที่ ไม่ให้จับไม่ให้อะไรนะครับ เราก็จะใช้ค่อยๆใช้ไม้ถูนะครับแรกๆก็ถูด้าน ศอกขานะครับ แล้วก็มา ต้นคอนะครับ มันจะให้จับนะครับ ใช้ไม้สั่น อย่างวัวตัวไหนเพิดๆนะครับ ถ้าเราถูทุกวันเดี๋ยวมันก็ให้หยอกนะครับ อย่างนึงคือ มันจะง่ายนะครับ เวลาวัวป่วยหรือวัวไม่สบายนะครับ เราสามารถ จับฉีดยาได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้อง ใช้เชือกคล้องคอหรือไล่เข้าซองนะครับ แต่ก่อนตัวนี้ก็เพิดนะครับ หยอกทุกวันนะหยอกบ่อยๆเวลาเราเดินผ่านนะครับ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราเข้าไปจับมันจะไม่ให้จับนะจะเดินหนีนะครับ เหนียวแดง เราทำอย่างนี้ทุกตัวนะครับวัวก็จะคุ้นนะครับ แล้วก็เชื่อง ใช่ไหมอร่อยไหม บอกพ่อมาดูอร่อยไหม วันเพ็ญ วัวที่คอกก็จะมีชื่อทุกตัวนะครับ เวลามันซนหรือเวลาเราตวาดมันก็จะกลัวนะครับ อย่างคือวัวแต่ละตัวมันจะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะ ทั้งตาลักษณะขานะครับ หางครับ เลี้ยงวัวไปหยอกมันก็เพลินนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูวัวที่หากินข้างลวดที่ช็อตไฟไว้นะครับ อย่างเราลวดมาขึงเฉยๆนะวัวมันก็รู้นะว่ามีไฟหรือไม่มีไฟนะมันเป็นสัญชาตญาณนะครับ อย่างพวกตัวซนๆนะมันจะรู้นะครับ มันจะดมอย่างไฟที่ใช้กับลวดมันจะมีได้ยินเสียงดังแต๊ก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 นะครับ วัวมันก็ เป็นสัตว์ที่ช่างสังเกตเหมือนกันนะ อย่างตัวหลังสุดนะ จะเป็นตัวซนนะชอบกระโดดข้ามลวดนะครับ เวลาไปปล่อยที่อื่นนะครับ หรือว่าเราเอาเชือกผูกในถุงพลาสติกมันก็รู้นะครับ ว่าไม่มีไฟนะครับ มันก็จะซูนออกมา อย่างคือบางตัวไม่เคยช็อตพอโดนช็อต เห็นเชือกมัดก็กลัวนะครับ เชือกมัดกับถุงพลาสติกนะครับ ตามไปดูเลยนะครับ บริเวณนี้จะเป็นไร่ข้าวโพดของนาเชิดนะครับ เป็นไงหัวทองไม่เห็นโผล่มาฮะ ปกติชอบซนกระโดดข้ามลวดไม่ใช่นี่ ตัวนี้จะเป็นแม่มันนะครับ คล้ายๆกันนะครับซนเหมือนกันเลยนะครับ อย่างเราไปเลี้ยงตามนาตามอะไรเอาเชือกผูกนะก็จะยื่นคอออกมานะครับ มันรู้ว่าไม่มีไฟนะครับ อย่างบางตัวมัน เข็ดนะครับ มันก็จะไม่อยู่ใกล้นะครับ มันฝนจะตกอีกรอบแล้วนะครับ บรรยากาศลมอ่อนๆครึ้มฟ้าครึ้มฝน ระหว่างเราเดินเลี้ยงวัวไปนะเราก็ถางป่าถางอะไรไปด้วยนะ เพื่อให้หญ้ามันเกิดนะครับ อย่างคือถ้าพวกวัชพืชหรือหญ้าที่ ไม่จำเป็นพวกต้นใหญ่ๆงอกนะฮะหญ้าก็จะไม่งอกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดไปพร้อมเลยนะเวลามาเลี้ยงรอบหน้าหญ้าก็จะงอก ฝนก็ลืม นะครับตกหยุดๆนะครับ บ่ายกว่าๆแล้ววัวก็ยิ่งกินหญ้าดีนะครับ วัวบางส่วนก็เริ่มนอนแล้วครับ เราสังเกตง่ายๆนะครับถ้าวัวนอนระหว่างวันนะแสดงว่าวัวกินหญ้าอิ่มนะครับ อีกสักครู่ก็จะเข้าคอกแล้วนะครับ เข้าคอกก็จะไปกินบุฟเฟ่ต์หญ้ากันนะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาวัวเข้าคอกแล้วนะครับ มันจะเดินทยอยเดินตามกันไปนะครับ ไอ้อ้วน คลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ